จะจอดพร้อมไหมป้า
จอดในวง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  ครบยังทุกคน
ไม่ไม่ต้องทำอันนี้ก็ได้
ลงนะลงนะ
มาครบยังฮัลโหล
สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงหาเพื่อนครบยัง
ไม่ทันแล้วเอาลงแล้ว
นะ
ล็อกล็อกรถด้วย
ลงแล้ววิ่งไงนะฮัลโหลเต็มหน่อยเต็มหน่อยข้างหน้า
กักหน้ารถเรานะกักขวามือนะกักขวามือนะแต่ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่ขวาก
ถึงำแพง
ซ้ายซ้ายถ้าขวาติดติดรั้วมันมันออกรั้วติดกักซ้ายกักซ้ายก่อน มันลงคนหนึ่งวิ่งนะต้าใครนำอ่ะ
บนบนบน
ตาตา
ตามอย่าให้มันรู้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  คนหนึ่งก็ไปเลย
มันถอยมันเหมือนจะรู้ดี
ฮัลโหลคุยเยอะๆนะกูขอคุยเยอะ
ขอกักสักที่นึงอ่ะไม่ใช่แบบวิ่งเอากักศพแล้วอ่ะ
ซ้ายกักซ้ายเดี๋ยวพี่ไปยืน
อย่าลืมดึงศพออกจากมือมันนะ
เฝ้าศพด้วยนะ
ๆดึงศพออกจากมือได้นะตี
ไม่ทันนะหลังตามกูใต้ทันนะ
โฟกัสเพื่อนกันเยอะๆเอา
โอ้ยซีโร่มึงลั่นมึงลั่นไปเลยนะกูให้มึงคอนะกูเงียบนะ
ฮัลโหลไม่ต้องตีมันไม่ต้องตีมันให้ตายนะถ้าเพื่อนถ้ามีศพดึงเพื่อนตีแล้วมึงดึงเลยนะเพื่อนอ่ะ
ไอ้นี่ลั่นเลยนะ
ซ้อมมาซ้อมซ้อมยังไงก็เล่นอย่างนั้นเอาเพื่อนก่อน
มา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 
ไปเลยไปเลยตามตามไม่ตายทัน
เอาเขาเขาเขาเล่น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 
เอาแม่งดิ
ไปไปน้องไปไป
พูดเยอะๆพูดเยอะๆขอไฟกันเยอะ
ๆไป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 เฮ้ยแม่งจริงอ่ะ
ๆไม่มีใครดึงเพื่อนเลยทีนี้เอาเพื่อนเอาเพื่อน
ตายนะตายนะ
ไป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 
ไปเยอะไปเยอะไปเยอะ
เซนเซนเซนสู้เซนเซนสู้กัน
เฮ้ยมึงกระจายแล้วเฮ้ย
เฮ้ยมึงเอาเพื่อนหน่อยดิทวีหน้ามึงอยากกระจายอันดิ มันเล่นกลางไฟดิมึงเล่นกลางไฟดิ
กลางไฟดิเอาศพมันไปเอาศพมันไป
มามามาหน่อย
ไปกำลังไปกำลังไปกำลังไป เอาเต้นมา
ไม้หลักไม่ต้องเก็บพี่
ไปอีก
หลังบ้านอยู่ไหนวะ
พี่มี่ไปรีเพื่อนหน่อย
มึงทำเลยพี่มึงทำเลยมีหลังบ้านสุดท้ายมึงทำดิพี่ไรมึงไม่ต้องถามแล้ว
ทวินทำศพดีทวินทำศพดี
มันทะลุไปเอาศพแล้ว
อังกูเกินเกินเกิน ไฟกลางเลย
ไปกลางดิออกไปกลางดิ
เติมเติมเติมไฟกลางเติมไฟกลาง
ทำทำ
กูกันกูสวย
สวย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 ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ฮัลโหลกดกักตัวดังกักตัวดังฮัลโหลตบไปหาวินตบไปหาวินตบไปหาวินคนพวกนี้ตบไปหาวิน
ศพมาให้น้องวินศพ
ศพไปหาลุงวินศพไปหาลุงวิน
เบลตบไปหาเบลตบไปหาเบล ปล่อยปล่อยไม่ต้องมามาไม่ต้องมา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 
ปล่อยปล่อยปล่อย
ตรงกลางหน่อยดิทวิน
ทวินไม่เล่นไฟกลางทวินไม่เล่นไฟกลางทวินไม่เล่นไฟ
ตาย
ไม่เล่นไฟกลางไม่เล่นไฟกลาง
ทำอะไรมึงเล่นตีกองอะไรเนี่ย เพื่อนด้วยดิเพื่อนด้วยดิ
เฮ้ยไม่มีใครพูด
อะไรมึงไงเออ
มาปล่อยปล่อยปล่อย
ใจเย็นใจเย็นทำศพมันทำศพมัน
มันชุบอยู่นะมันชุบอยู่นะ
มาเอาศพเพื่อนมาเอาศพเพื่อน
เพื่อนเพื่อนทะลุเอาเพื่อนทะลุเอาเพื่อน
ไปอีกไปอีกไปอีก
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
เอาศพเพื่อนเยอะศพเพื่อนเยอะเอาศพเพื่อนเยอะ
มันทะลุไปนะมีตัวทะลุไปโหลมีตัวทะลุไป ลุงนายกลับไปช่วยหลังบ้านนะลุง
หลังบ้านคุยกันหน่อยหลังบ้านคุยกันหน่อย
ตายอีควาย
ที่หลังกูตาย
ควาย
เออมึงมึงไหวเว้ยมึงเอาศพเพื่อนเยอะดิ
มาทีมาที
ไม่หมดแล้วไม่หมดแล้วเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
ไหวนะวินไหวนะวินไหวนะวินไหวมันชุบอยู่ซ้ายมือ
สวยโง่
ไอ้คนทะลุไป
ไปย้ายศพไปย้ายศพ
ย้ายศพย้ายศพย้ายศพ
เอาดิอีฟีเนี่ยอีฟีเนี่ยเอาดิ
สวยสวยน้องสวย
อีฟีเนี่ยอีฟีเนี่ยเอาดิ
ตัวสองตัวพอ
อีฟีเนี่ยตายเหี้ยอีฟี
ไอ้เหี้ยตัวไหนมันด่าพี่เซนกูไอ้สัตว์
คนนี้
มันด่าพี่พี่โมจิไว้
เอาส่งมาส่งมา
มันโดนพี่โมจิอีโมตายอยู่เลย
เอาศพเอาศพไกลมือมาดิ
ไอ้ไอ้ไอ้นี่มันด่าพี่เซนไอ้นี่มันด่าพี่เซนไอ้เหี้ยนี่มันด่าพี่
พยายามสมออกดิ
ไอ้ควายไอ้สัตว์
เฮ้ยตะวินเอาศพไปด้วยตะวินตะวินต้องไปไปตะวิน
เอาศพติดมือหน่อยใครไม่ทำอะไรอ่ะเฮ้ยมึงเยอะเกินไปมันก็ออกมา
โอ้โหเฮียหมดยังไหว
ด่าพี่กู
รอนานแต่หมดไหว
สวนโง่จัดเลยไอ้เหี้ย
ฟังฟังเงาหัวน้ำเงินมาให้กูด่าดิเงาหัวน้ำเงินมาให้กูด่าดิ
ถึงห้าทีกันยังวะ
ราคาคุยที่หายเลยแก๊งเฮียเนี่ย
ไหนไอ้
ราคาคุยจัด
ไอ้สัตว์ตัวไหนมันด่ากูตัวไหนมันด่ากู
มันใจจัดมัน
ตัวไหนมันด่ากู
มีเสียงสักตัวไม่มีปากมีเสียงสักตัว
ตัวไหนมันด่ากูไอ้สัตว์ตัวไหนมันด่ากูไอ้เหี้ยขยะไอ้ควายมึงนี่ตัวโง่เลยนะไอ้สัตว์เนี่ยไอ้เหี้ย
มึงมึงบอกให้เอาปอกบอกแขนมันใส่คอมดิ
โง่อะไรเนี่ยไอ้ตัวโง่เลยเนี่ยไอ้เอ๋อเนี่ย
ต้าต้า
ตัวไหนมันฟ้องหัวแกงวะไอ้เหี้ยเล่น
ยี่สิบสี่หรอ
สภาครับสภาสภาครับ
โอ้ไอ้เหี้ยเนี่ยมันบอกว่ามันกินแล้วไอ้สัตว์แต่ไม่ดูสภาพไฟกลางมึงเลยอย่างโง่อยู่เลยไอ้เหี้ยเปิดมากูตีไปไปสามตัวมึงร้องกูดิมึงร้องกูดิทุยเอ้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
แม่งไม่ไหวจัด
ไอ้กากไอ้เหี้ย
โคตรกากราคาคุยเกิน
ว่าควาย
ที่คุยจัด
ไม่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 พี่ฟังผมนะผมน่าจะด่ามันควายไม่ได้อ่ะผมน่าจะด่ามันว่าวัวเพราะว่าตอนนี้วัวมันถูกกว่าควายอ่ะไอ้เหี้ยกูคงต้องด่ามันว่าวัวตอนนี้วัวมันถูกกว่าควาย
เฮ้ย
ไปนอนไปนอนอย่าไปนอนอย่าไปนอนมันสกปรกมันสกปรกมันสกปรก
เฮ้ยปรสิตขึ้นออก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 
ไอ้ทุเล่ได้แก๊งขยะ